พบกับลุงน้อยอีกครั้งหนึ่งวันนี้จะมาทดสอบความสามารถ AI ความสามารถของ ChatGPT ทางด้านการคำนวณนะครับ ก็มีทำการบ้านมานิดนึง เพื่อที่จะทดสอบโปรแกรม AI นะครับ ChatGPT ลุงน้อยเตรียมข้อมูลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายภาคภาษาไทยไปก่อน เสร็จแล้วเราก็จะไปถาม ChatGPT เป็นภาษาอังกฤษ โดยบรรยายนะครับ เราจะไม่พิมพ์ พยายามจะใช้คำพูดถามเขา ถามเป็นภาษาอังกฤษ ก็เล่าให้ฟังก่อนว่า เรามีทรงกระบอกนะเป็นรูปทรงกระบอก ใส่น้ำไว้เต็มเลยนะใส่น้ำไว้เต็มทรงกระบอก ซึ่งทรงกระบอกก็จะมี dimension อย่างนี้ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางด้านล่างเนี่ย 0.1 เมตร ก็คือ 10 เซน ความสูง 0.2 เมตร ก็คือ 20 เซนติเมตร พอใส่น้ำเต็มปุ๊บ ข้อ 2 ให้หย่อนลูกเหล็กกลม ลงไปแทนที่น้ำที่อยู่เต็มเนี่ย หย่อนลงเบาๆนะครับ ไม่ให้น้ำกระชอก เพื่อที่จะให้ลูกทรงกลมเนี่ย ไปแทนที่น้ำแล้วก็น้ำก็จะล้นออก พอล้นออกปุ๊บเราก็จะถามคำถามว่าปริมาตรน้ำที่เหลือ ปริมาตรน้ำที่เหลือในทรงกระบอก จะเหลือกี่ลูกบาศก์เมตร หรือกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรแหละนะครับ ซึ่งสูตรต่างๆเราก็ทำการบ้านไว้นะครับไปรื้อฟื้นสูตรคำนวณกันนิดหน่อย เป็นของมัธยมต้นจนถึงมัธยมปลาย แต่ไม่ทราบว่าสมัยนี้ประถมปลายอาจจะได้เรียนแล้วก็ได้ ก็ไม่เป็นไร เราจะมาทดสอบโปรแกรม ChatGPT กันนะครับ ChatGPT เป็นเขาเรียกว่าเป็น AI นะครับ ซึ่งเขามีความสามารถทางด้านภาษา วันนี้เราประมาณว่าเราจะใช้ภาษาอังกฤษ ฝึกตัวเราเองนะครับ ฝึกในการโต้ตอบกับ ChatGPT ขณะเดียวกันเราก็เอาโจทย์ ไปให้เขาคิดด้วย ให้ solve แก้ปัญหาด้วยครับ สูตรปริมาตรทรงกระบอกเราก็ทบทวนกันนะครับ พาย r กำลังสองคูณความสูง หรือพาย d กำลังสองส่วน 4 คูณความสูงก็คือ h ตามนี้นะพาย d กำลังสองหาร 4 คูณ h นะเป็นปริมาตรของทรงกระบอก แล้วก็แทนที่ค่าต่างๆไปก็ได้ คำตอบมาเป็น 0.000157 ตามนี้นะ ขณะเดียวกันปริมาตรของทรงกลมที่เรา ใส่เข้าไปใน ทรงกระบอก ปริมาตรทรงกลมก็คือตัวนี้4ส่วน3พาย r กำลัง3หรือ4ส่วน3พาย d ส่วน2ยกกำลัง3มันก็จะกลายเป็น4ส่วน3พาย d ยกกำลัง3หาร8ตัดกันไปตัดกันมาก็เหลือประมาณนี้นะเป็นค่านี้พายส่วน6 d กำลัง3แทนค่าเข้าไปเป็นประมาณนี้เป็นค่าโดยประมาณเพราะว่าพายเราปัดเศษไปเยอะหน่อย เสร็จแล้วเราก็เอามาลบกันเพราะว่าทรงกระบอกน้ำเต็มลบปริมาตรทรงกลมก็เหลือน้ำในทรงกระบอกที่เหลือก็คือ 0.001047 ลูกบาศก์เมตรประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรเราจะมาทดสอบกันเราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ของ Google แล้วก็พิมพ์ openai.com นะ openai.com เสร็จแล้วก็ใส่อีเมลแล้วก็ password อะไรต่างๆพอเข้ามาปุ๊บ นะล็อกอินปุ๊บ เข้าไปแล้วโอเค หน้าต่างนี้เมื่อกี้โชว์ให้ดู เป็นการรอนะครับทีนี้เข้ามาได้ละเรียบร้อยละ นะถ้าเราพิมพ์เก่งพิมพ์สะดวก พิมพ์ตามเนี่ย ได้แต่ว่ามันไม่มีรูป เรื่องของเรื่องก็คือ ChatGPT เนี่ย เขาไม่ได้อ่านรูปเขาฟังอย่างเดียวหรือว่าเขาอ่านตัวหนังสือถ้าเราพิมพ์ตัวหนังสือก็เป็นพิมพ์ในช่องนี้แล้วก็ส่ง ค่านี้ถามเขา แต่ตอนนี้จะมาสาธิตการ โต้ตอบโดยใช้คำพูด ก็อีกนั่นแหละคือเราต้องพูดภาษาอังกฤษในช่วงนี้มันยังไม่มีภาษาไทย เขายังไม่เรียนรู้ภาษาไทย แต่ว่าเร็วๆนี้คงมีแน่นอน แต่วันนี้เราจะมา ทดสอบความสามารถ ให้เขาแก้ปัญหาเลขคณิตศาสตร์ ขณะเดียวกัน ก็เป็นการทดสอบตัวเราเองด้วยที่จะพูดภาษาอังกฤษ สื่อสารให้เขาเข้าใจแล้วแก้ปัญหาให้เรา ก็มาลุ้นกันนะครับว่า เราจะ อธิบายให้เขา แก้ปัญหาได้ไหม เอาละสิ เอาอย่างไงดี พูดนะครับตอนนี้ต้องพูด เดี๋ยวกล้องต้อง จับอีกตัวหนึ่งต้องจับมาที่นี่ละ นะครับ น้อยก็ต้องพูด ที่หน้าจอให้เขา รับข้อมูลขณะเดียวกัน ข้อมูลตรงนี้ คร่าวๆเนาะ เดี๋ยวเรากดตรงนี้ก่อน กดแล้วก็จะพูดนะครับให้เขา หาปริมาตรน้ำนะครับก็พยายามจะพูด ให้เขาเข้าใจนะตัวเราเข้าใจแล้วแต่เราจะพูดภาษาอังกฤษได้แค่ไหนไม่ทราบเหมือนกันลองดูนะ กดปุ่มนี้แล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษ Calculate the volume of water or liquid full in cylindrical beaker. That is the dimension like this. The dimension of beaker full of water. The base diameter is 0.1 meter. The height 0.2, and then put the spherical steel into that cylindrical beaker. Then the water will come out. I want to know the volume of water, the rest of water in beaker. What volume is that? Please show step by step and then you explain me, verbal explain me or speak explain to me, please. ครับรอเขาตอบครับ ภาษาอังกฤษกระท่อนกระแท่นถามไปละ
To calculate the volume of water in the San Diego beaker, we first need to determine the volume of the cylindrical portion of the beaker. The formula for the volume of a cylinder is V equals pi r squared h, where V is the volume, r is the radius, half the diameter, and h is the height. In this case, the diameter is 0.1 meter, so the radius is 0.05 m, and the height is 0.2 meters. So, the volume of the cylindrical portion of the beaker is V equals pi,
มาลุ้นกัน
0.05 m squared, 0.2 meters, equals 0.000157 m cubed.
เป็นถูกเป๊ะ
Next, we need to determine the volume of the spherical portion of the beaker. We don't know the size of the spherical still, so we can't calculate this exactly. However, we do know that when the still is placed in the beaker, it will displace a certain amount of water, and the remaining water will be the volume we're looking for. The volume of water displaced by the still is equal to the volume of the still. We can use the formula for the volume of a sphere to calculate this.
4ส่วน 3
V equals 4/3 pi r cubed, where V is the volume and r is the radius.
ถูกต้อง แล้ว
If we assume that the radius of the still is 0.
0.5 m, the same as the radius of the cylindrical portion of the beaker, then the volume of the still is V equals 4/3 pi 0. 0.5 m cubed equals 0. 0000524 m cubed. This means that when the still is placed in the beaker, it will displace 0.0000524 m cubed of water.
มี subtract มีลบละลุ้น
To calculate the volume of water remaining in the beaker, we subtract the volume of the still from the volume of the cylindrical portion of the beaker.
ลบ ลบ
0.0000157 m caret 3 to 0.
โอเค
0.000524 m caret 3 equals 0.
ตอบนี่ คำตอบละ
0001046 m cubed. So, the volume of water remaining in the beaker is 0.
0.014647 โอเคเลย
0001046 m cubed.
เนี่ยคำตอบอยู่ตรงนี้ ต่าง
In verbal explanation, we calculated the volume of the cylindrical portion of the beaker using the
นิดเดียว <laughs> คำตอบมันได้แล้วล่ะ โอเค สงสัยมันจะยาวเกิน ก็ network error เลย ไม่เป็นไร เราได้คำตอบละ กับนี่คือความสามารถที่เราทดสอบความสามารถของ AI นะครับ ChatGPT มันล้นเลย ถามคำถามเดียวล้นเลย นี่คือของAI มันตอบมาเนาะสรุปว่าถูกนะครับเนี่ย เราทำการบ้านไว้ละ 0.001047 ต่างกันตัวท้ายเราปัดนะเราปัด 3 ของเขาปัด 4 แล้วก็ต่างกันนิดเดียว ต่างกันตัวเลขทศนิยมตัวสุดท้ายนี่คือทดสอบตัวเองเรื่องภาษาว่าจะสื่อให้เขาเข้าใจไหมขณะเดียวกันให้เขาคำนวณด้วย ครับ ก็เหนื่อยเลย คนถามเหนื่อยเลยแต่ AI ก็หมดแม็กให้เราละ อันเดียวจบ ก็เราต้อง log out แล้วก็ค่อยเข้ามาใหม่ในปัญหาต่อไปครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็มาลุ้นด้วยกัน พบกันใหม่ใน YouTube Channel ของลุงน้อยในช่อง Smart Farmer Online ในคลิปต่อไปที่เกี่ยวกับเรื่อง ChatGPT นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ